แม่แทบวูบลูกเก็บเปลือกหอยกลับบ้านเจอเจ้าหน้าที่ปรับเงิน 3 ล้านบาท แม่ถึงกับทรุดนี่ฉันทำอะไรลงไป เรื่องราวจะเป็นยังไงข่าวสดรีแคปจะเล่าให้ฟังค่ะ เรื่องนี้เป็นไวรัลจากสหรัฐค่ะ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวชาวอเมริกัน ถูกปรับเงินกว่า 88,000 ดอลลาร์ หรือราวๆ 3,200,000 บาทค่ะ หลังจากที่ลูกๆของเธอนะคะ เก็บเปลือกหอยที่ชายหาดกลับบ้านจำนวน 72 ตัว เอาละสิคะงานนี้เก็บเปลือกหอยจากชายหาด นี่ต้องโดนค่าปรับแพงขนาดนี้เลยเหรอ สาเหตุที่เธอโดนค่าปรับอ่วมขนาดนั้นเป็นเพราะว่าลูกของเธอเก็บเปลือกหอยโดยที่ไม่มีใบอนุญาตค่ะใช่ค่ะ หอยพวกนี้เนี่ยไม่ใช่หอยธรรมดานะคะ แต่ว่าเป็นหอยกาบลายสามเหลี่ยมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แล้วก็ได้รับการอนุรักษ์ก็เลยกลายเป็นเรื่องขึ้นมาค่ะ ตามรายงานเผยว่าคุณแม่คนนี้นะคะ อาศัยอยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาค่ะ ได้พาลูกๆของเธอไปเที่ยวหาดพิสโม หรือที่เรารู้จักกันในชื่อเมืองหลวงแห่งหอยของโลกค่ะ โดยลูกๆของเธอนะคะ ได้เก็บเปลือกหอยมาทั้งหมด 72 ตัวกลับบ้าน ซึ่งตอนแรกเนี่ยเธอก็คิดว่ามันเป็นแค่เปลือกหอยธรรมดาค่ะก่อนที่พวกเขาจะเดินทางกลับนะคะ เจ้าหน้าที่กรมประมงและสัตว์ป่าแห่งแคลิฟอร์เนีย สังเกตเห็นขณะที่กำลังลาดตระเวนค่ะ ว่าเด็กๆเนี่ยกำลังเก็บหอยกาบสามเหลี่ยมเม็กซิกันอย่างผิดกฎหมาย เธอจึงถูกปรับเป็นเงินกว่า 3.2 ล้านบาททันทีค่ะ ขณะเดียวกันทางเจ้าหน้าที่กรมประมงและสัตว์ป่าได้อธิบายกับสื่อของสหรัฐว่า หอยกาบชนิดนี้นะคะ มีไว้เพื่ออนุรักษ์ค่ะ โดยหอยกาบที่มีลักษณะเฉพาะตัว ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ในหาดพิสโม ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ต้องปล่อยให้พวกมันเติบโตถึง 4 นิ้วครึ่ง จึงจะสามารถขยายพันธุ์ต่อได้ในแต่ละปีค่ะ เจ้าหน้าที่อธิบายเพิ่มเติมค่ะว่า หากพวกมันเป็นปลาดาวหรือว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่ตายแล้ว หรือว่าเป็นเปลือกหอยที่แตกหักก็สามารถหยิบขึ้นมาได้อย่างถูกกฎหมายค่ะ แต่ถ้าหากว่าเปลือกหอยทั้งสองด้านไม่เสียหาย และแยกออกจากกันได้ยาก พวกมันก็ถือว่าเป็นหอยที่มีชีวิต แล้วก็หยิบกลับบ้านไม่ได้นั่นเองค่ะ จากคำให้การของคุณแม่ท่านนี้ที่อธิบายต่อศาลเอาไว้นะคะ เธอบอกเอาไว้ว่าเธอกับลูกๆไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องหอยมาก่อน โดยประสบการณ์ทั้งหมดได้สอนลูกๆของเธอแล้ว แล้วก็ได้รับบทเรียนราคาแพงเกี่ยวกับกฎระเบียบด้านสัตว์ป่า ซึ่งภายหลังค่ะผู้พิพากษาเห็นใจ ก็เลยสั่งปรับเงินเหลือเพียงแค่ 500 ดอลลาร์ หรือราวๆ 19,000 บาทค่ะ คุณแม่บอกค่ะว่าเหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนครั้งใหญ่ของเธอและก็ลูกๆเป็นอย่างยิ่งค่ะ หวังว่าจะไม่มีใครทำผิดกฎหมายโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ พร้อมกับแนะนำให้เจ้าหน้าที่ควรเพิ่มสัญญาณเตือนที่สะดุดตาบริเวณชายหาดให้มากขึ้นค่ะโดนปรับไปขนาดนี้เป็นใครก็ต้องจำไปอีกนานค่ะ ก็ต้องฝากถึงนักท่องเที่ยวทุกคน เวลาไปเที่ยวตามทะเลหรือว่าชายหาด ไปชมแค่ความสวยงามของธรรมชาติก็พอค่ะ ไม่ต้องทำลายสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม ปล่อยให้ธรรมชาติได้อยู่ในที่ของมันนะคะ ข่าวสดรีแคป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ